ทำไมถึงต้อง สาม กล้องล่ะ เพราะเวลาและสถานที่เกิดเหตุคุณไม่สามารถเลือกได้ อาจจะเป็นหน้ารถ ห้องโดยสาร หรือหลังรถก็ได้ Aston Triple Wifi ตัวจบปีนี้ซื้อครั้งเดียวเก็บครบรอบคันในราคาสุดคุ้ม เกิดเหตุก็บันทึกลงมือถือได้ทันที รับรองไม่เหมือนคนอื่นแน่นอน มีกล้องบันทึกทุกเหตุการณ์สำคัญไว้ปลอดภัยกว่า กล้องหน้าให้ความคมชัดระดับ Full เอช ดี เลนส์กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ชัดเห็นเลขทะเบียนทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ตัวนี้พิเศษเพราะมีกล้องภายในห้องโดยสาร ช่วยบันทึกเหตุการณ์ภายในรถเวลาเกิดเหตุ มาพร้อมอินฟราเรด สี่ ดวง กล้องหลังติดตั้งง่าย สามารถทำคนเดียวได้ เพียงแค่เสียบสายกล้องหลังเข้ากับตัวกล้องก็ใช้งานได้ทันที กันน้ำกันฝนติดตั้งนอกตัวรถได้เลย หายห่วง ใครที่กลัวว่าสายจะยาวไม่พอ บอกเลยว่าติดตั้งได้กับรถทุกรุ่น เพราะให้สายกล้องหลังยาวมาถึง หกจุดห้า เมตร มีจอที่ตัวกล้องให้คุณได้มั่นใจว่าจะบันทึกภาพได้อย่างชัดเจน ถ้ากลัวแสงจอรบกวนขณะขับขี่ตอนกลางคืน ก็สามารถปรับเป็นโหมดพักหน้าจอได้ ดีไซน์สวยใช้วัสดุพรีเมียม มาพร้อมกาวอะคริลิกโฟม ติดแน่นทนแดดประเทศไทย ดีกว่ากล้องทั่วไปที่ใช้ขายึดดูดกระจกอย่างแน่นอน ส่วนวิธีการติดตั้งก็ทำเองคนเดียวได้ง่ายๆ ไม่ต้องง้อช่าง หนึ่ง ใส่การ์ดที่ช่องด้านข้าง สอง ติดสติ๊กเกอร์รองพื้นและติดตัวกล้องบริเวณใต้กระจกมองหลัง สาม เสียบสายชาร์จที่จุดบุหรี่ เท่านี้ก็ใช้งานได้ทันทีเลย ตัวกล้องมี Wi-Fi ในตัว สามารถดูภาพผ่านแอปพลิเคชัน Vider ได้ ทำตามได้ง่ายๆเลย หนึ่ง กดปุ่มลูกศรซ้าย หนึ่ง ครั้ง ให้ขึ้นหน้า Wi-Fi สอง เปิดแอปพลิเคชัน Vider และเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้อง สาม ใส่รหัส หนึ่งถึงแปด หลังจากนั้นสามารถดูภาพและบันทึกย้อนหลังได้เลย ยังไม่พอ ตัวนี้มีฟังก์ชันให้มาเยอะมากๆ Parking Mode บันทึกขณะจอดทันทีเมื่อเกิดการกระแทก พร้อมล็อกไฟล์อัตโนมัติด้วย G Sensor Motion Detection ตรวจจับการเคลื่อนไหวเมื่อคนเดินผ่าน Loop Recording บันทึกวนซ้ำเมื่อความจำเต็มโดยการลบไฟล์เก่าและแทนที่ด้วยไฟล์ใหม่อัตโนมัติ ไม่ต้องถอดเมมมานั่งลบให้ยุ่งยาก Aston Triple Wifi กล้องติดรถยนต์ สาม กล้องเก็บครบรอบคัน จากปกติราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้รับเพิ่มไปเลย e-voucher มูลค่า สองร้อย บาทสำหรับการสั่งซื้อครั้งถัดไป รับไปเลยราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ย้ำ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจากแบรนด์ Aston สินค้ามีปัญหาใน เจ็ด วัน สามารถส่งเคลมผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ทุกสาขา เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย